ພີ່ນ້ອງເອີຍ โอ้ ดีโดดีดง แล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโทลงโท ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍພົບກັບຊ່ອງນ້ອງຄຣີມຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະກຳລັງຕຽມ ມື້ນີ້ຄຣີມກະຊິມາເຮັດເມນູເລືອດແປງອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງຕຽມຫົວສີໄຄເນາະ ຕຽມຜັກຫົວສີໄຄໄວ້ ແຕ່ວ່າເປັດຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາມາເນາະ ໄປຫາຊື້ຢູ່. ນີ້ຄືເຕົາ ອອກມາເຮັດຢູ່ນອກວ່າ ເຮົາຊິມາຊອຍຫົວສີໄຄໃນຜັກ ໄປອັນຂໍນຳຍາສວນມາກັບໝາກພິກດິບ ຂະໜາດເຈັບປາກຍັງຢາກ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິມາຊອຍຫົວສີໄຄ ແລ້ວກໍຊິເຂົ້າໄປເກັບຜັກຫອມຢູ່ໃນສວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັດມາທີຫຼັງ ກິນຍາມແລງພີ່ນ້ອງ. ສາວຄຣີມຊິມາເຮັດເລືອດແປງເປັດໃຫ້ເບິ່ງນະ. ໂອ້ ຫາກະອາບນ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອັນນັ້ນ ອາກາດຮ້ອນ ໃຫ້ບ່າວປານເປັນມືກ້ອງ. ບ່າວແຈັກກໍຄອຍຢູ່ເນາະຕອນນີ້. ປານຊອຍຫົວສີໄຄ ອອກມາເຮັດຢູ່ນອກພີ່ນ້ອງ. ເນື້ອທີ່ອັນເຮືອນສາວຄຣີມມັນແຄບ ຢ້ານອັນມັນຄາວເດ້ ເລີຍອອກມາເຮັດຢູ່ໜ້າບ້ານເນາະ. ກຳລັງດັງໄຟ ແຕ່ວ່າຊິຊອຍຜັກໄວ້ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເວລາອັນມັນຄ່ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຊອຍຫົວສີໄຄໃສ່ເລືອດແປງ. ມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງວິທີເຮັດເລືອດແປງຂອງສາວຄຣີມເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວເດີ. ມີໝາກຖົ່ວດິນນຳເນາະ ໃສ່ເລືອດແປງ. ວານນີ້ກ້ອຍກະປອມພີ່ນ້ອງ ສາວຄຣີມຂໍໂທດ ເພາະວ່າສຽງຍັງບໍ່ຊັດເນາະ ສຽງບໍ່ໄດ້ຍິນເລີຍວ່າ. ທາສະຕິກໃສ່ຫຼາຍ. ແມ່ກິນຢູ່ກະເລືອດແປງນະ ກະເພາະຂຶ້ນບໍ່? ເລືອດແປງ <laughs> ນີ້ເລື່ອງມັນຫຼິ້ນໝົກໃສ່ຢູ່ ເລືອດແປງນະຊະ ເລືອດແປງນີ້ແຫຼະ ຊອຍຜັກໄວ້.
ຈະຫາໄລ່ເບິ່ງງົວກ່ອນ
ພີ່ນ້ອງ. ເງິນຂຶ້ນ 1,000 ໄດ້ 400,000 ກີບ ຕາມຮ້ານເນາະ ຕະໜາຍ ຖ້າມີເງິນບາດນະແມ່ນລວຍ ເພາະວ່າອັນນັ້ນ ເລດເງິນກະຂຶ້ນ ເລດເງິນຂຶ້ນ ແລ້ວກະຂອງກະຂຶ້ນນຳພີ່ນ້ອງ ແມ່ນຫຍັງກະແພງໄປເບິດ. ເຂົາເຈົ້າຂາຍເງິນບາດແມ່ນແພງໂລດ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ລາວບໍ່ຄ່ອຍອັນເງິນບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລດເງິນຂຶ້ນແຮງ ອັນ 1,000 ບາດນະ 400,000 ລະ. ນີ້ເນາະ ເຮົາຊອຍຫົວສີໄຄ ບັນຍາກາດຍາມຄ່ຳກະຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃນງົວມາແຕ່ ซอยหัวสิไคแล้วก็สิเข้าไปเก็บผักนะ ปิดรถปะ สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็พบกับสองน้องครีมคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็กำลังเตรียม มื้อนี้ครีมก็สิมาเฮ็ดเมนูเลือดแปงอีกแล้วพี่น้อง กำลังเตรียมหัวสิไคเนาะ เตรียมผักหัวสิไคไว้ แต่ว่าเป็ดยังบ่ทันได้เอามาเนาะ ไปหาซื้ออยู่ นี่คือเตา ออกมาเฮ็ดอยู่นอกปาน เฮาสิมาซอยหัวสิไคในผัก ไปอันขอนำยาสวนมากับหมากพริกดิบ ขนาดเจ็บปากยังอยาก ตอนนี้กำลังสิมาซอยหัวสิไค แล้วก็สิเข้าไปเก็บผักหอมอยู่ในสวนเนาะพี่น้องเนาะ เป็ดมาทีหลัง กินยามแลงพี่น้อง สาวครีมสิมาเฮ็ดเลือดแปงเป็ดให้เบิ่งนะ โอ้ หากะอาบน้ำแล้วพี่น้อง อันนั้น อากาศร้อน ให้บ่าวปานเป็นมือกล้อง บ่าวแจ็คก็คอยอยู่เนาะตอนนี้ ปานซอยหัวสิไค ออกมาเฮ็ดอยู่นอกพี่น้อง เนื้อที่อันเฮือนสาวครีมมันแคบ ย้านอันมันคาวเด้ เลยออกมาเฮ็ดอยู่หน้าบ้านเนาะ กำลังดังไฟ แต่ว่าสิซอยผักไว้เพื่อบ่ให้เวลาอันมันค่ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ซอยหัวสิไคใส่เลือดแปง มาเบิ่งพี่น้องวิธีเฮ็ดเลือดแปงของสาวครีมเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้อ มีหมากถั่วดินนำเนาะ ใส่เลือดแปง วานนี้ก้อยกะปอมพี่น้อง สาวครีมขอโทษ เพราะว่าเสียงยังบ่ชัดเนาะ เสียงบ่ได้ยินเลยว่า
ตาคืออยากแดงๆ มันสีส้มมาบ่
ทาสติกใส่หลาย แม่กินอยู่กับเลือดแปงนะ กระเพาะขึ้นบ่
แปง
เลือดแปง
คือได้ละผัวเลย
<laughs> นี่เรื่องอะมันหลินหกใส่อยู่ เลือดแปงนะจ๊ะ เลือดแปงนี่แล้วซอยผักไว้
จะหาอะไรเบิ่งงัวก่อน
พี่น้อง เงินขึ้น 1,000 ได้ 400,000 กีบ ตามห้างเนาะ ตะนาย ถ้ามีเงินบาทน่ะแม่นรวย เพราะว่าอันนั้น เรทเงินก็ขึ้น เรทเงินขึ้น แล้วก็ของก็ขึ้นนำพี่น้อง มันหยังก็แพงไปเบิด เขาเจ้าขายเงินบาทแม่นแพงโลด เพราะว่าเฮาอยู่ลาวบ่ค่อยอันเงินบาทเนาะพี่น้องเนาะ เรตเงินขึ้นแฮง อัน1,000 บาทนะ 400,000 ละ นี่เนาะ เฮาซอยหัวสิไค บรรยากาศยามค่ำกะสิประมาณนี้พี่น้อง ในงัวมาแต่ ซอยหัวสิไคแล้วก็สิเข้าไปเก็บผักนะ พี่น้อง กำลังสิเข้าสวนไปเก็บผักบัวกับผักหอมเนาะ เฮาสิเตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แนวใส่เลือดแปงเนาะ เข้ามาสวนเลย ผักก็บ่ยากพี่น้อง เก็บเอา เทิงหญ้าเทิงผัก มารวมกันอยู่นี่แหละ นี่เนาะ ในผักนะ ทั้งหญ้าทั้งผักแจ็ค ทั้งหญ้าทั้งผักรวมกันอยู่นี่ ผักบัวพี่น้อง ผักหอมบัว ใส่เลือดแปลง นี่เนาะ หลีเอาพี่น้อง อยากได้กินเหิง โลกเอามันหายสาบสูญ อันนี้ผักขมนะ ผักขม อันมันเกิดเองหรือบ่ได้ปลูกพี่น้อง เบี้ยมันบ่ เพื่ออันไปลวกกิน ไปลวกกินกับแจ่ว แจ่วปูแจ่วปลาเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เพื่อแล้ว ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย หลีเอาเนาะ เขาเจ้าเขียวงาม ของเฮาเหลืองงามบ่แจ๊ก หมู่ปานทองจับหายนะพี่น้อง ปะพี่น้องเอาไปซอยเนาะ ในกกหมากนาวนะ ปลูกหลายปีแล้ว พี่น้องได้เป็ดมาแล้ว โอ้โห พี่มาตัวน้อย <laughs> นี่นะ โต 50,000 บ่ได้แพงดอกพี่น้อง แต่กะเพราะว่าเฮ็ดหลาย มันก็บ่แซ่บเนาะ โรงงานเนาะ <laughs> นี่เนาะ เป็ดนะเนาะ เอาเลือดเรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้ก็ให้หม้อโพดแล้วก็สิไปคั่วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ ป๊าดพี่น้อง เป็ด <laughs> เป็ดประมาณ 130 บาท 150 บาทเนาะ 50,000 กีบ เงินขึ้นก็ประมาณ เดี๋ยวให้ นี่เนาะพี่น้อง กำลังอันลกขนแล้วก็มาย่างไฟแล้วก็สิไปคั่ว เอาเนื้อเอาซี้นมันเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปซอยตอนน้อยๆ เนาะ นี่นะ งามคัก พี่น้อง อันนี้คือน้ำซุป อันนี้คือน้ำซุปพี่น้อง เฮาสิป่นใส่เลือดแล้วก็เทใส่อัน เฮ็ดเลือดแปลงว่าซั่นซะน้ำป่นเลือดเด้ อันนี้น้ำเพื่อบ่ให้มันคาวเนาะพี่น้องเนาะใส่อัน เอาหัวสิไคร้กานหัวสิไคร้กับผักหอมลง เพื่อตัดกลิ่นคาวเนาะพี่น้อง ป่นเดือดแล้ว นี่พี่น้อง หัวสิไคร้ผักหอมเสริม ผักอันน่ะผักหอมหน่อยผักบัวหอมบัว ในถั่วดินนะพี่น้องถั่วดินมะนาวสองหมาก หมากพริกกะปิอันท่านยังบ่ทันได้ออกมา อยากได้ผักกะหล่ำพี่น้องยังบ่มีตอนนี้ ผักกะหล่ำกินกับเลือดแปลงนะพี่น้องเนาะมันถือกันคัก มาเบิ่งเลือดเฮา เลือดก็สิอยากกล้าหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเอาเลือดพิษคนเอาเลือดให้พิษเนาะ นี่นะจ๊ะเลือดแปลงเป็ด สดๆเลยพี่น้อง พี่น้องเฮาสิมาซอยซี้นเป็ดเนาะ ซอยแล้วก็ไปขัวพี่น้องซอยใส่หม้อเลย นี่เนาะเนื้อเป็ดสดๆเลย อันนี้ค่ะคือหนังเลยหนังแล้วก็แล่เอาซี้นพี่น้อง <laughs> สิมาซอย บ่าวปานเป็นมือกองให้ซอยหนังก่อน ข้าวเฮ็ดพี่น้องมันค่ำเลยพี่น้องเออ อย่ามันเหม่อเนาะพี่น้องสิบ่เห็น ซอยก็สิตอนแบบบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องแบบตอนก้อยหั้นแหละ อย่าเลือดกามให้กับปานเดี๋ยวนี้ เป็ดตัวน้อยเนาะ เอาเบิดพี่น้องตับไตใส่พุงมัน กระดูกก็สิบ่หลายดอก กระดูกก็สิไว้ปีกนี่เนาะ ไว้ย่างไผ่นะจ๊ะ พี่น้องเคยกินไหมเลือดแปลงอ่ะ วันนี้จะมาทำให้ดูนะ
นี่คือบาดหาเลย นะ
นี่คือน้องครีมนะคะ ไม่ใช่บ่าวเท้า
<laughs>
สบายดีพี่น้อง นี่นะพี่น้อง
ฮะ
ปะบาดมือ
บาดเล็บ
บาดเล็บข่อย
นั่นแล้วไหวพวก
ข้าแต่เลือดบ่ออกพี่น้อง
ในเห็นเสียสามนะ
เกือบ บ่ได้ซอยไว้บ่ได้เนาะพี่น้องผ่าเอาไว้
ขีดแน่ผ่าก็ได้
ผ่าลาดก็บ่ได้ เห็นเลยบ่โดนเลยหนึ่ง เกือบเลือดออกได้ค่ะ เครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย มันเขาเล็บ ซอยไปถือกันนะ ต่างมือ เนาะ
คอยสิโหดพากัน
บ่าวเฒ่าแท้ๆแบบนี้กินตับดิบๆ
สภาพ
เดียม ฝานิ้วมือตัวเอง เด้
ดีแล้วจากแซ่บนะพี่น้อง
เลือดบ่ออก
แซ่บอร่อยเข้มข้น
ว่าตอนนี้แม่
กินอยู่บ่
ตอนนี้ว่าถ้าอยากแบบไม่แล้วสิ
นี่นะพี่น้องหน้าซอยต่อไปพี่น้องมันคำละอย่าพี่น้องบ่เห็นหงนำ ไตตับไตใส่พุงเดี๋ยว
ไต
ขางหัวใจก็มีแต่ไตนี่แหละ
ไตเป็ดพี่น้อง
ไตสักขี มีดปาดมือละหนึ่งซอยต่อไปพี่น้องอย่าพี่น้องบ่เห็นหงซอยไวๆ มีดปาดมือ ปนเลือดเลย ซอยหลายๆเองเด้อพี่น้องว่าอันสีมันบ่หลายเป็ดตัวน้อยๆนี่ ซ้ำเป็ดเลยเนาะพี่น้อง ใส่โอไมครอนลง
โอ้ไม่ค่อนที่มันหลายค่ะ อายุโนพ่อเลยเขี้ยงอายุโนโมโตะนี่
ปรุงเพื่อความนัวเนาะพี่น้องเนาะ
เยอะหนัวพูด
ว้ายอย่ามาใส่เลือดเด้อเลือดจะกิน เลือดจะกินหัว
เขี้ยงมาคนไหมเขี้ยง
เอออ่านด้วยนะ
บ่ใส่นานหมอนั่นนึง
ความนัวสิ
เอียงมาพี่ ให้บ่ปานเอา
จ่องบ่มี
นี่พี่น้อง
สีหนัวอยู่บ่
ตับไตใส่พุงมันก็เอาลงเด้อ ขัวได้บ่แม่นกินดิบได้อพี่น้อง
ตับไต บ่ไตเอาไว้ปีงกับกระดูกมันนะ
ตับไตใส่พุงเอาไว้ที่ปาก
ขัวได้อพี่น้องเฮ้ยระวังเด้ออิงหน่อยอยากนวดที่เส้น
กวายไม่สู้คักๆนะพี่น้องเนาะ
ได้มันเด่น มันเลยผูก
พี่น้องสิมาลงแล้วเด้อ นี่เนาะเลือดซ้ำนี่น้ำก็เพียงนี่น้ำซ้ำเดียวแต่ว่าสองถ้วย เลือดมันอยากกามนำพี่น้องหน่อยหนึ่ง ชอบบ่ หลายโพด บ่ นั่นพี่น้อง แล้วนะจ๊ะ ย่านไม่ทัน นี่นะพี่น้อง เอาสิมาลง มาดูกัน และเหลือคือไซเถอะวะ นี่พี่น้อง เอาเลย
ก็จะเปิดระวงได้ที่นี่เนาะ
<laughs> เด็กหน่อยของเพื่อนเด็ก <laughs> หาแนวมาห่องอยู่ พี่น้องเอ้ย โอ้ดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทลงทงเต้นโดดีดงไป <laughs> จิการอยู่บ่พี่น้อง ฟ้าไว้อีกนิดนึงนะ ดงโทลงทง มาดูกันได้ปะ มาซูมดู
เอง
พี่น้องเอ้ย เป็นแล้วเป็นแล้วจ้าตามแล้วจ้า ตามแล้วน้อยหนึ่งเนาะกะสิมาโหยพักเลย นะพี่น้อง นี่หน้าตากะสิประมาณนี้ พี่น้องสิมาโหยพักมือๆน้อยหนึ่งเนาะ เอาเบิร์ตไฟลงก่อนพี่น้อง มือกล่องก็อยากเดี๋ยวบอกด้วยว่าอิ่มเลยอะ
เรียก
มือน้อยหนึ่งพี่น้อง ทั้งมือทั้งหอนตอนนี้ มันกามเลยพี่น้องเออสูสักขีมเรียบร้อยนี่จ้า ยาเลือดกามค่ะนี่ก็ค่อยให้แห้งเลย นี่แหละจ้าฟักกระลำแล้ว นี่นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไฟเพียงมันใส่ผักหอม นะจ๊ะ นะจ๊ะพี่น้อง เอิ่นกันมาเด้อ เรียบร้อยแล้ว เออบัดสิห่วงถั่วดินนะพี่น้องเนาะบัดสิกิน ลงมา โหยถั่วดินลงเลย เอาสิโหย
เจ้าจุ๊บ
จับให้แน่เพื่อ
ได้ละ
จับเขา
ฮะ
พอยีดอกเขาลงมากินน้ำเนาะ
จุ๊บห้ามเด้
มันไปเอิ่นอยู่
เดี๋ยวไปห้องซะหน่อย
ทุกคนไปกินอยู่เตียง
เมื่อ นี่แหละ
อ่ะ
เห็นอยู่ดอก
มันเหมือน
เปิดแพท
ฮะ
เลือดแป้งนะจ้า
อะไร
เลือดเป็ดมันเป็นเลือดแปลง
งับเขาไก่บ่ <laughs> บ่เห็นหงพี่น้อง เอามังหน้าใส่บอลจะกินนะพ่อ นี่เนาะหน้าตาบ่เห็นหง พริก พริกเด้อ นี่เนาะพี่น้องป้าตาแสบบอกมันนี่ อำลำสีสังขำกับบาท ทันได้พักค่ะกะเด้
พี่ค่ะต้องกินครับ
กะปีเดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ เบิ้งสิเบียบข้างหน้าใส่นิดนึงโอ้ย อยากแลน ข้างหน้าอยากแลน
กินมุมมือพี่น้อง
ใครมีบอกไปนะพี่น้อง
เอ้ยมันแล้วผวง พอสักทีเรามากินน้ำ
เบิ้งสิกินให้เบิ้ง
เอาแล้วมันพริกนะ
เลี้ยงพี่กี่ทาง
เอาพริกลูกโดดเท่านั้น ปลาพี่น้องปองปาย เบิร์ดสกูสคนกินไหมป่ะ อันนี้ก็คิดอันนี้งามบ่หรือว่าเด้อ กินบ่ลงบ่
เด้ใส่กับปีมาเลยพี่น้อง
กินพริกก่อนเดี๋ยวก็เจ็บปากกันหัดยาก
อืม
ป้าพี่น้องเอาขวดครับ
เลย
อื้อหือ
แซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บ มาส่งอ่านบักแจ๊กเป็นมื้อ
แจ็คเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ถึงก็ผัก ผักกะหล่ำ
จ้ะ ปลาจักจั่นหัว ย้อนกินอยู่
อีกหนึ่งก็ยัง
เอาเขามากินกระเดือดแป้ง ขากินกับปีกกระดูกมา
กะปิ
ป้าพี่น้องมันอยู่ในกรงอันนี้เล่นบินเด่นบินไปแล้ว พี่น้องเออน้ำโบน่ะ เออเลยป่ะ กินกับข้าวห่อน ควันออกตุย
อะไร
ๆแซ่บบ่เดียว
แม่น้อยเอ้ย นะ
อีพอก็แต่ผีเพชรน้ำลังนะ
หาบัวมาเลยแม่
นะคะ
ลูกครีมนะพี่น้อง
เซฟครีมก็น่าสิกิน บีบมะนาวใส่บอลจะกิน
เคี่ยวสักครีมหอมพี่น้องกัน
จักรยาน
ใส่กับปีกัดหนังหนึ่งแล้วเพื่อน
เจ็บปากกันบ่ไหว้ปานใด
กินเลยสดเลย ข้ามยังไงในกลัวกินโซ่เนาะ
โอ้ยเจ็บปากอยู่
บะเกียวเนาะพี่น้อง เออ
มาไปดิ เลือดแป้งนะ
เลือดแป้งเป็ด
ของอ่ะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ฮะ
เฮ้อ ตักหลายตักหลาย
บ่ผัว
เดี๋ยว
ปั่นเขาข่าววัน
เอาผัวมาแล้วไปขึ้นมาช้าเลย
บอกใช้จอบ
เป็นเขามาด้วยบริการเพื่อนพี่น้อง ผักกิ๊ด มาผัวให้ผัวให้ด้วย
เรียกลูกโดดลูกที่สอง
โดดนะแม่
พริกหมกเผ็ดเนาะ
เอาไว้ลูกโดดเถอะ โดดไม่เที่ยง
ขับเอาห่างไม่ห่างห่าง พี่งั้นสวน
เป็นผัวแล้วมันยังอ่อนอยู่ ปิดห้องข้าง
พอยังโอมาลุยต่อ ง่ายบอลพี่น้อง ป้าบ่เห็นหง ง่ายมาอันเตียงอยู่ผุนบ่เห็นหง
เอ้ยอีหลาโอ้มันหู
โอ้บ่พวงเนาะ
สอนบ้าง
บีบกะปิเลยว่ะ
กะปิ
ใส่ไว้พวก
เนื้อรัก
ตอนมาเอากะปิด้วย
เขาบีบหัวดูจ้ะ
ไป
อยู่ผูกขบีนะไปเอาได้ปะ
ตอนกะปิ
บ่พวงยาอะไรพี่น้อง
เบื่อเสือเนาะ
แสบหูพังๆกัดของพริกหมาเดียวถ้าเค็มกินบ่ได้หลาย
นี่พริกนะ
พี่ยังสวนน่ะบ่นี่ เบิดขาวห่อน มาเบิ่งพริกไปนะ หูมิ่งไปอะ นะ ป้าแม่เรือเพิ่นบ่กินได้พี่น้อง อันนี้ต้มใส่ต้มพุงเพิ่น ใส่งัว พุงงัว เหลือมาพี่คักแน่ใส่ปลาแดก หอมๆพี่น้อง ตีนมันนะ มันเหลือง
หัวทาบี
หุ่นดีเนาะ
สบายดี หุ่นสิเซ่ล้มเลยพี่น้อง
แข็งแฮง หัวทาบีบ่
เรื่องปวดแข้งปวดขาแล้ว
บ่แม่นเนาะ
ไป
เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนแฮง ขอไปอาบน้ำดีกว่า ถ้าก็อาบน้ำ ฟังเฮ็ดคลิปนี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ได้ไหม
ฝากกด <laughs> พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวครีมนะเด้อ
บ่พวง ฝากให้แน่
ฝากแน่ฮะ
กินได้เลย